สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Demo เครื่องเสียงจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ 26 กันยานะครับ หลังจากที่เลื่อนมาจากเหตุการณ์ไม่สงบนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานนะครับ มีพี่ๆชุดเครื่องเสียงหลายแบรนด์นะครับที่จะมาโชว์นะครับ เพื่อให้พี่น้องนะครับตัดสินใจเลือกใช้บริการนะครับ สำหรับอันนี้ก็นี่ครับค่ายโอบอ้อมนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าของก็มาเองนะครับ ด้วยเป็นตู้เทอร์โบนะครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นชุดเดิมนะครับของปีที่แล้วแต่จะเปลี่ยน power ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ชุดแขวนตัวด้านบนก็ตัวเดิมนะครับ ตามด้วยค่ายนะครับ ยักษ์ใหญ่จากชัยภูมิเจ้าหนึ่งครับFA นะครับ วันนี้มาด้วยตู้เสียงกลางนะครับ ตัวใหม่สนับสนุนด้วยดอกนะ 8.9 ริกเตอร์ อันนี้ก็ทำเป็นแบบ port ไอ้ลำโพงนะครับ ดอกไว้ข้างนอกเพื่อระบายความร้อนนะครับ เห็นว่างั้น ขออภัยครับวันนี้น้ำมูกมานิดหน่อย เนื่องจากอากาศเย็นครับ ฝนตกครับ พี่ๆก็เริ่มมาทยอยกันมาแล้วครับ อันนี้ช่วงเช้าครับ ตามด้วยนะครับ อ๋ออันนี้เป็น power นะครับของ FA ก่อนนะครับ อันนี้เสียงกลางตัวใหม่เวอร์ชัน2 นะครับ ก็เสียงก็ถือว่าใสปิ๊งนะครับ มาฟังที่งานนี้สุดๆไปเลย ตอนนี้ขออนุญาตนะครับ ตัดเสียงเนื่องจากพี่ๆหลายเจ้าได้ทำการ demo ในชุดของ 4x4 ครับ ค่ายที่ถัดมาด้านเมื่อกี้ก็เป็นของค่ายพงพิทักษ์นะครับ ตามด้วยนี่นะครับที่ต้องการจะมาฟังครับ ของโบ๊ทนะครับพี่โบ๊ทด้วย power นะครับของทีม Audio นะครับเป็น power ตัวใหม่ switching มีทั้ง 3 เฟสและ 2 เฟส แล้วก็ตู้หน้าแดงครับ อันนี้เป็นดอกเสียงกลางรถแห่นะครับ ได้ข่าวพี่โบ๊ทบอกมีคนจองจำนวนมากนะครับ รวมถึงตู้เบสครับ ตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้ 24 นิ้วนะครับรถแห่ใบปอนะครับ ก็เตรียมตัวขึ้นนะครับเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยพี่บิ๊กนะครับบิ๊กชุมแพ อันนี้โหเสียงนี่ไม่ธรรมดาครับ ก็ตั้งแบบเป็น high-end นะครับ ตั้งแบบ เป็นแบบ เขาเรียกว่าสองแถวไงไม่รู้ครับ แต่ไม่ใช่ cardioid ถ้า cardioid มันต้องหันหน้า ไปด้านหลังนะครับ เพื่อลดเสียงด้านหลังออก ตามด้วยปีชามิวสิกครับ อันนี้ก็ไปดู power ครับ power ของ พี่บิ๊กชุมแพใช้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับ ราคาไม่แพงครับ เป็น power ฝีมือคนไทย นะครับ ก็ น่าสนับสนุนและจับจองครับ เพียงแค่ 1U นะครับ ที่งานก็จะมีการเปิดโชว์ให้ดูด้วยครับไส้ใน อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มาถึงปีชามิวสิกครับ โอ้โห อันนี้ก็ มาโหดแต่ละค่ายนี้ทุกค่ายโหดครับ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับ ของแต่ละค่ายว่า ในการเปิด sound นั้นจะออก โทนไหนครับ โทนกระแทก โทนนุ่มนะครับ ดังนั้นว่ากันไม่ได้ครับ ก็ความแรงก็แตกต่างกันออกไปตาม character ของตู้นะครับที่ออกแบบ นะครับว่า ตู้ที่ออกแบบนั้นเหมาะสำหรับเสียงแบบไหนครับ อันนี้ก็มาดู power ครับ ด้านหลังก็เป็นของ Tarp นะครับ 9004 Pro นะครับขับกลาง ชุด เครื่องปรุงต่างๆ power Tarp นะครับ อันนี้ช่างแม็กครับ พี่แม็กโคราชนะครับ MC โคราช อันนี้ก็นะครับแบรนด์ดัง ก็ไม่ผิดหวังครับทุกๆปีนะครับ ที่หมู่บ้านของผมก็ได้สนับสนุนแบรนด์นี้เช่นเดียวกันครับ ทั้งเสียงกลางนะครับสนับสนุนเสียงกลางมา ใสครับแรงพุ่ง ชัดเจนครับ ต่อไปไปดูค่ายต่อไปครับ อันนี้ ของ ค่ายไหนเนาะนี่ อ๋อ นะครับของพี่ประพันธ์นะครับ ที่อยู่ อะไรนะ เนี่ยพี่บองดำจะไปถ่ายบ่อยครับ เป็นตู้หน้าโค้งครับตัวนี้ น่าจะเป็น 21 นิ้วครับ ประโคนชัยมั้งครับ น่าจะประโคนชัยถ้าผิดขออภัยนะครับ แล้วก็มีตู้เทอร์โบ4ใบ4ใบหมื่นด้วยครับของเจ้านี้ ท่านใดสนใจครับก็ ดูในช่องพี่บองดำได้นะครับ มีรายละเอียดนะครับเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ผมไม่ทราบครับมาจากไหน นะครับ ขออภัยด้วยครับ บางค่ายผมก็ ยังติดตามไม่ครบนะครับเดี๋ยวจะพยายาม ศึกษาติดตามให้ครบทุกเจ้าครับ อันนี้ก็เป็นช่าง แม็กโนเนียมสุรินทร์นะครับตัวนี้อันนี้ก็ชื่อดังมาจากการเปิดตัว ตู้นะครับ ของเมื่อปี ไหนเนาะ2 ปีที่แล้วหรือเปล่านี่แหละครับ ที่เป็นตู้งานดิบมาเลยครับแล้วก็ ใช้ดอก Maximizer นะครับ18 นิ้ว ปรากฏว่าผลยอมรับ หลายท่านยกกลับบ้านนะครับอันนี้ก็ที่รู้จักกันดีครับ Infinity ครับ อันนี้ก็ตู้เทอร์โบแปรผันชัดเจนอยู่แล้วครับ ในเรื่อง น้ำเสียงนะครับ อัดแน่นเต็มนะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ ชื่นชอบนะครับตู้ไหนก็ สามารถที่จะ ติดต่อทางเจ้าของทีมงานได้เลยนะครับ อันนี้ของ เทอร์โบแปรผันครับ เมื่อวานก็ฝนตกนะครับช่วงเย็นครับ ก็จะ อากาศก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ เป็น ตู้น่าจะแลมด้ามั้งครับนี่ นะครับ แลมด้านี้น่าจะมาจากขอนแก่นไหมครับ ถ้าผิดพลาดนี่ขออภัยครับมาช่วยงาน นะครับ เป็นชมรมนะครับเครื่องเสียงไม่ทอดทิ้งกันครับ ช่วยกันแลกเปลี่ยน ร่วมกันพัฒนาครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มีแต่ช่วยกันพัฒนาครับ เพื่อให้ไปสู่ระดับ นานาชาติให้ได้ครับ แต่ของเราจะดีหน่อยในเรื่องของราคาที่ย่อมเยาจับต้องได้ครับ อันนี้มา พี่ที่มาจากน่าจะมาจากชลบุรีมั้งครับเนี่ยตอนนี้ เป็นตู้ double นะครับเป็นตู้ double นะครับเสียงไม่ธรรมดาครับสนับสนุนด้วยดอก 8.9 ลิตรครับตอนนี้มา น่าจะแรงมาแรงครับ งาน demo ตัวนี้ปล่อยออกไปเนี่ยรับรองว่า บริษัทนะครับ 8.9 ลิตรนี้ งานเนี่ย เต็มๆครับงานนี้ รับรองว่ายอดขายถล่มทลายแน่นอนครับ นี่ก็มาอีกค่ายหนึ่ง มาจากชลบุรีหรือเปล่าผมแบบอันนี้จำไม่ได้ขออภัยครับนี่แบรนด์ยี่ห้อนี้ครับ น้ำเสียงเป็นแนวโซนนุ่มๆครับ เหมาะสำหรับงานในโดมใน หอประชุมครับ นุ่มๆเสียงใสๆนะครับ จัดไปครับ อันนี้ก็ช่างวัดครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ แรงกระแทกครับ ดุดัน วันนี้ราคาดอกเสียงกลางนะครับที่ใช้กันเนี่ยลดราคาครับจาก 1,900 เหลือ 1,200 ตอนนี้ไม่ทราบว่า หมดแล้วหรือยังนะครับลองติดต่อช่างวัดดูนะครับ ก็ เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ไม่ผิดหวังครับ WS นะครับสุรินทร์ครับ ใครที่ชอบน้ำเสียงที่ดุดันกระแทกนะครับ ก็ สามารถที่ติดต่อไปได้เลยนะครับ ช่วง demo เนี่ยโอ้โหครับถังปิวครับ ถังเด้งเลยครับ ประมาณอัดนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นเทอร์โบนะครับ ของสูตรช่างวัดนะครับ แค่ หัว speakon ด้านหลังนี่ก็กินขาดนะครับ ระบบแบบ นะครับ ล็อกแน่น สายแต่ละตัว เก็บรายละเอียดหมดครับ เก็บรายละเอียดหมดอันไหนที่ ทำให้เสียงดีได้จัดเต็มครับ อันนี้ TNK ครับ อันนี้ก็มาจาก น่าจะอำเภอปราสาทไหมนะครับประมาณนี้นะครับ ค่าย Power นะครับอันนี้มาตินนะครับ นี่นะครับก็เป็นตู้นะครับ ของค่ายนี้ครับ น้ำเสียงนี่ก็ ดุดันครับ ดุดัน โหดครับแต่ละค่ายมา ไม่มีผิดหวังกินกันไม่ลงครับ ทางเขตอีสานใต้นี้มีแต่แบบ ระดับหนักๆทั้งนั้นนะครับ ตามด้วยตู้นิวเคลียร์ครับของ กระสังครับ ของ หมอขวัญครับ อันนี้นะครับ ตู้นิวเคลียร์ก็ไม่ธรรมดาครับโหดครับ อัฐีก็กระจุยเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่ส่วนประกอบหลายๆส่วนครับ ตู้ได้นะครับดอกถึง power ขับถึงนี้ครับก็ ไม่มีปัญหาครับ อัดกันแบบกระจุยครับ นี่ครับรอยน้ำฝนยังมีอยู่เลยครับนี่ฝนตกมา อากาศช่วงเช้านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้ที่จะเปิดฤดูกาลแล้วครับ ทีมงานเครื่องเสียงก็ ล้วนแต่ หยิบยก สินค้านำมาโชว์ครับ เพื่อ ทำให้ สามารถที่จะเลือก สิ่งที่ตนชอบได้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น 8x8 ครับ นี่เริ่มมา 8x8 แล้วครับ ก็ฝั่งทางด้านขวาด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น ช่วง Demo 4x4 ครับ ตอนนี้เพิ่มเสียงให้ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ลิขสิทธิ์เข้าเต็มๆครับ อันนี้ก็ป๋าโชคครับ ก็ นะครับ ยอดขายถล่มทลายเช่นเดียวกันครับ CL โชคชาลีครับ นะครับ นี่ 8x8 ครับ โทรศัพท์ติดต่อไปได้ตามป้ายเลยครับ แคปหน้าจอแล้วก็ติดต่อไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็น power amp ประกอบนะครับ switching ครับ อันนี้มาโซน 8x8 นะครับ TNK นะครับ ธนกรนะครับ ธนกร Sound System ครับ ปีนี้ก็มาในรูปแบบของ Power Switching ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็น Power หม้อแปลงครับ ก็ เลือก โทรสอบถามได้ครับ ติดต่อสอบถาม นี่ครับมา หน้าตาก็คล้ายแบรนด์ดังครับ แรงไม่แพ้กันครับ นี่บรรยากาศครับมืดครึ้มครับ บรรยากาศมืดครึ้มเลยทีเดียว คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ มืดครึ้มแต่รู้สึกอบอ้าวครับ นี่ครับมาสูตรเปิดนี่ครับ สูตรแต่ละสูตรเนี่ย จะเต็มกันเลยครับ อันนี้ก็มาออเดอร์ องศาครับ ใครชอบน้ำเสียงไหนก็ ติดตามได้ครับ อันนี้ W มีแต่โหดๆสวยๆครับ อย่าลืมนะครับ ปีหน้านะครับ ปีนี้ก็ผ่านไปแล้วครับปีหน้านี่ น่าจะมีดุดันมากกว่าเดิมครับ เชิญชวน พี่น้องครับที่ชอบเครื่องเสียงครับ มางาน Demo ครับสุรินทร์จัดอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพครับ บริเวณถนนรอบนอกเมืองครับไปทางปราสาท สุรินทร์สังขะด้านนอกครับไปทางห้วยเสนง นะครับก็ มีทั้งหนังกลางแปลงครับรถแห่ อุปกรณ์เครื่องเสียงไฟนะครับ จัดจำหน่าย นะครับอันนี้สมนึกอินเตอร์ครับ มี ตู้ลำโพงบลูทูธครับ ดอกลำโพงแต่ละค่ายครับ ตอนนี้พัฒนาไปถึง32 นิ้วก็มาเอามาโชว์นะครับ ดอกเบอร์เริ่มนะครับใหญ่กว่านั้นก็มีครับ40 กว่า ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ครับ เห็นค่ายหนึ่งมาตั้งโชว์ในบูธจัดงานครับ เริ่มเลยครับ อันนี้ก็มาค่ายต่างๆครับ 4x4 ครับเอ้ยขอโทษที่ 8x8 ครับ อันนี้ก็เสียงไม่ธรรมดาครับ โต้งครับอันนี้โต้งสุรินทร์ครับ ช่างโต้ง ใครชอบน้ำเสียงตัวไหนครับ นุ่มลึกกระแทกนี่ สอบถามทางเจ้าของค่ายแต่ละค่ายได้เลยครับ นี่โลโก้ทองครับ เป็นไง ฮาร์โมนิกครับมาเริ่มมาแรงนะครับฮาร์โมนิกชลบุรี มาจากชลบุรีครับนำสินค้า เครื่องเสียง power ฮาร์โมนิกครับดอกลำโพง ตู้ลำโพง อุปกรณ์ เกี่ยวกับลำโพงมีแทบทุกอย่างครับ บูธฮาร์โมนิก สามารถที่จะ เลือกซื้อสินค้าติดต่อไปได้ครับกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ครับ ช่างแม็กขอโทษช่างมิกครับพี่มิกนางรอง เสียงนี้โหดเหลือเกินครับมาใน 8x8 ก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ